สเมียวสเมียวสเมียวโอเคทุกคนเราจะมา เล่นแท็กซี่กันครับ โอเค เจ๊ท็อกซี่เป็นแมวน้อย แมวก็นั่งกระบอกแมว แมวแมว แมวไหนนี่ไม่กดแน่กระบอกเลยครับ แมว แต่เสียตัวเองฟันเยินจังวะ อะไรก็ปึก เออมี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 มันแมว แมวเล่นจะทำมันจะรีชิด ผมเล่นจอด ท็อปซี่ มีหนูติดแบ็คลิสผมสองตัวว่ะ โรบินฮูด เจอรี่นักสืบกับเจอรี่โจรสลัด มีติดแบ็คลิสกูเรียบร้อย เจอทีกูจะฆ่าพวกมันจะเอาไปกิน เป็นนาทีกว่านะ นักสืบเจอรี่นัก นายพล จ่าเฉยแห่ง บุมเบลบุมบันดี้โลกคอกคดีหรอก
เอาไก่อย่างเดียวหรือเอาไข่ขยี้กับไก่ไปด้วย
ไข่ขยี้กับไก่คือไง
งั้นมึงก็ไปนั่งกินเค้ก
อ้าอาจารย์ยังเนี่ยอ้า
A robot mouse is on site.
เสมียว เอ้ยโย่ what the f- กูค้างหนักขนาดนั้นเลยวะ มันแย่แล้วทุกคนเราค้าง ใครก็ได้ช่วยเราที นะ นะแต่ว่าแบบ ผมไม่ดีขนาดนั้นเลย โอ้โห เราขอทุกคนน่าจะรู้แล้วกูต้องการอะไร ไอ้เหี้ย ค้างขนาดนี้กูโทษ ถ้ามึงค้างขนาดนี้กูรีบ นะ มึง
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอ้ แหก ทำไง เล่นเพย์สี่กดออน ไม่ได้เล่นด้วย คุณ เอาเข้าไปครับ แม้นี่มันเดินมาปาไปสามทีแล้ว มือถือผมไม่ได้แรงขนาดนั้นอะ มาแล้ว กดไลค์หน่อยนะได้ได้มีเงิน ซื้อมือถือใหม่
A mouse is outside.
เสียงเลย เดี๋ยวจะบอกว่า เดี๋ยวผมมาจากไหน เดี๋ยวผมมาตอนไหนนะ โอ้ เล่นที่แคบกีด หนูไม่อยู่ตรงหน้ากูแล้วกูอยากตีมันให้แต่กูเล่น แต่กูค้างไง ทำไมกู ทำสุดตีนเลยเลย
The mice can get some cheese.
ฮะ โอ้ยมันเอามาแล้วอ่ะ แม่ ผ่านไปสามปี
Mice.
ผ่านไปยี่สิบวัน ผ่านไปสามสิบปี ช่วยครับช่วยครับ อืม เดี๋ยว
They pushed through a wedge of cheese.
อ่ะ ค้างทั้งเกมบอนี่ วันที่ค้างทำเกม ปิงเก้าเก้าเก้าเลยบอนี่
The mice can get some cheese. The mice.
ผมน่าเพิ่งขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ